คือต้องใช้ความพยายามในการเชื่อไหม ถ้าหลวงพี่เล่าเนี่ย <laughs> คือต้องใช้ ความเชื่อเยอะ เยอะขนาดที่มันเหลือไหม จนก็เรียกว่าเหลือเชื่อ <laughs> คือใช้ความเชื่อจน เต็มที่เลย จนก็เรียกว่าเหลือเชื่อ ฟังต่อไหม ฟังต่อขอกำลังใจหน่อย กดอะไรดี กดหนึ่งก็ได้ ขอกำลังใจหน่อย ถ้าใจดีกว่านี้ต้องกำลังปัจจัยด้วยนี่ <laughs> ถึงจะยิ่งมีกำลังใจนะนี่ ไหม มันต้องมีทั้งเวลาอารมณ์เงินตรานะ เงินตราเวลาอารมณ์นะสามอย่าง อ่ะต่อ มุ่งเป้าไปที่บรมโพธิสัตว์ ที่มีบารมีแก่ๆนะ ที่อยู่ใน สายตาเลยคือ บรมโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีมาแบบ ใกล้ๆจะได้รับพุทธพยากรณ์เนี่ย สิบหกอสงไขยอย่างเงี้ย สามสิบสองอสงไขยอย่างเงี้ย หกสิบสี่อสงไขยอย่างเงี้ย โฟกัสไปตรงนั้นน่ะ ยกตัวอย่างเลยคือ หลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ย
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม